สวัสดีค่ะทุกคนเห็นสภาพผมแบบนี้ก็คือไม่ต้องตกใจเพราะว่าเพิ่งสระผมเสร็จนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาไดร์ผมให้ดูเนี่ยเราก็ได้ที่เป่าผมตัวใหม่มาถ้าทุกคนดูคลิปแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเป่าผม แล้วก็ไม่ค่อยชอบหนีบผม รู้สึกว่ามันคือการให้ความร้อนกับผมหลาย ๆ รอบซ้ำหลาย ๆ รอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบผมเราก็จะเสียซึ่งวันนี้นะคะ เราก็ได้ไดร์ตัวใหม่มา คือทุกคนไดร์ตัวเนี้ยจะบอกว่าทั้งไดร์ผมไปด้วยแล้วก็จัดแต่งทรงผมไปด้วยคือเป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยคือ Mira One Step Hair Dryer and Styler นะคะ ทางแบรนด์ Mira เนี่ยนะคะ ก็มีทั้งตัวที่เป็นไดร์ที่เป็นหวีนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเป็นเครื่องม้วนผมอัตโนมัติด้วยนะคะ ก็ไปดูกันได้นั่นก็คือน่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเอาตัวนี้มาก็มาก็จะเป็นแบบนี้ อลังการป้าทุกคน วิธีใช้ของเขาเนี่ยนะคะก็คือไม่ยาก จะมี off มีให้เลือกนะคะ ระดับความร้อนได้มี cool มี low แล้วก็มี high สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ความร้อนเนี่ยมันจะออกมาจากตรงนี้ตรงช่องช่องนี้ทุกคนเห็นไหม แล้วพอความร้อนออกมาจากช่องนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยมันก็คือจะเป็นหวีทำให้เราแบบสามารถไดร์แล้วก็จัดแต่งทรงผมไปได้ในตัว คือแบบไดร์ปุ๊บแล้วก็ยืด เหมือนทุกคนเคยไปทำร้านป้าที่แบบพอไดร์เสร็จเขาก็จะต้องมีหวีมายืดอีกทีนึงหรือแบบต้องไดร์ให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยยืดผมอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยก็คือทำได้ในแบบในตัวเดียวเลยแล้วก็ไม่เสียเวลา ผมไม่เสียด้วยนะคะ คือเครื่องเนี้ยตัวใหญ่มากนะ อันใหญ่มากแล้วก็คุ้มจริง ๆ อันนี้นะคะทุกคนไดร์เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ ก็คือยังมีแบบที่เปียกๆอยู่ข้างในยังไดร์ไม่เสร็จเนาะแต่คือเห็นแค่นี้ก็คือแบบเฮ้ยมันดูเหมือนออกมาจากร้านป้าทุกคน คือเราแนะนำมากเลยนะคะ ใครที่รีบหรือว่าใครที่ไม่อยากผมเสียเนี่ยคือแนะนำเป็นตัวนี้เลย Mira นะคะ One Step Hair Dryer and Styler นะคะ ถ้าสมมติใครรีบเนี่ยก็คือตัวเนี้ยตัวเดียวจบได้ทั้งไดร์ผมเป่าผมค่ะ แล้วก็หนีบผมจัดทรงผมในตัวด้วยเห็นปะทุกคนก็มันสวยจริงๆอะเออไม่ได้โมนะไม่ได้จอจี้ด้วย แล้วคือถ้าสมมติใครไม่อยากผมเสียเนี่ยนะคะ ตัวเนี้ยก็คือช่วยได้ ราคาเนี่ยนะคะก็คุ้มค่ามากๆเลยตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อทั้งไดร์ต้องเสียตังค์ซื้อที่หนีบผมนะคะ ซื้อตัวเนี้ยตัวเดียว เอาอยู่ราคาน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราไปต่อให้เสร็จก่อนดีกว่า